ไม่เป็นไร ช้าๆไม่ต้องรีบ อ๋ออย่างนี้เข้าท่า
น้ำออกแล้วจ้า
ไป ไปได้เหรอ เอ้เข้าท่าว่ะ
ยิ้มออกแล้วจ้า เฮ็ดบ่ตกค่ะ เพิ่นติดตั้งเองนะคะพี่น้องเพิ่นติดตั้งเอง อันนี้สายพานสั้นนะคะพี่น้องถ้าสายพานยาวดีค่ะดีกว่า
ไรต้องเอาใช้ก่อนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นไหมน้ำขุ่นขึ้นอ่ะ
สายพานสั้นนะคะพี่น้องแนะนำเป็นสายพานยาวนะคะจะได้บ่ หนักกำลังเครื่องเวลาเขาเร่งรอบมันจะได้เร่งขึ้นนะคะ
เบากว่านี้ แล้วนี่ผมลองเร่งดู ก็เร่งขึ้น
แต่น้ำเราดีค่ะพี่น้อง
แต่มันเร่งไปอีก
เราใส่มาหลายปีแล้วค่ะ ตอนนี้ใส่มาหลายปีแล้วค่ะบัดนี้ พ่อใหญ่เพิ่นติดตั้งเองนะคะ เวลา ไอ้มันบ่แน่นค่ะล็อกไอ้ แป๊บบ่แน่นนะคะเวลานั้นมันก็สั่นสะเทือนเวลาสายพานหรือว่าเครื่องสั่นเนาะติดเครื่องมันก็สั่นสะเทือนหลายๆปีเขา 2-3 ปีเขามันก็คลายตัวเองประมาณนี้เนาะ แล้วก็ มันก็หนักตึงหนักตึงแล้วก็ถอดหัวบนนะคะ พ่อใหญ่เพิ่นบ่ฮู้วิธีการถอดหัวบนเนาะเพิ่นก็เลยถอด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 
ให้ตรงให้สะพาน
บัดนี้มันก็
สะพานจอดเรา
มันบ่ทันหลุดง่ายนะคะพี่น้องเพิ่นก็ถอดไปเรื่อยๆถอดแป๊บขึ้นมาได้13ท่อนนะคะ ได้13ท่อนแล้ว มันก็หลุดลงไปเลยค่ะบัดนี้เหลือ7เมตรนะคะที่หลุดลงไป
มันไม่ทันรู้เลย
บัดนี้ก็เลย หาวิธีการเอาคืนให้ได้เพิ่นว่าเฮ็ดจังไดก็เอาคืนบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็เลยโทรเข้าโรงงานค่ะโรงงานก็เลย ส่งเบอร์ให้สุแอดมา สุก็เลยโทรมาบอกเพิ่นว่าเขามามื้อนี้เนาะ แต่น้ำเพิ่นดีค่ะพี่น้อง แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่เพิ่นก็กุ้มมา 2-3 มื้อแล้วค่ะ เบาหวานสิขึ้นกับบัดนี้ล่ะเพิ่นว่า ก็เลยได้มากู้บ่อให้เพิ่นนะคะทุกคน ตัวนี้มา service กู้บ่อขึ้นนะคะที่ตกลงไปก้นบ่อนะคะ ตกลงไปก้นบ่อนะคะ เอาก็เลยมาเอาขึ้นให้เพิ่นดีใจแล้วค่ะยิ้มออกแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเอามาติดตั้งเองแต่ว่าวิธีเวลามีปัญหาหยังก็จะบ่เข้าใจ ประมาณนี้เนาะถ้าบ่เข้าใจจังไดก็โทรถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะทุกคน เวลาแก้งานแก้บ่อ service บ่อเจ้าของเองจังสิบ่มีปัญหาเนาะ โทรสอบถาม วิธีการก่อนขั้นตอนก่อนหรือว่า อาการมันเป็นแนวใดสิเนาะ โทรมาบอกนะคะสูจะให้คำแนะนำแหละทุกคนจังถอดตามนะคะ จังแก้งานตามนะคะ น้ำพ่อใหญ่เราดีเองค่ะ เราติดตั้ง2บ่อแล้วนะคะ อยู่ชัยนาทค่ะ อยู่ อำเภอหันคานะคะตำบลวังไกลเทือน แล้วก็ตรงนี้บ้าน คลอง ถ้ำค่ะพี่น้อง อยู่บ้านคลองธรรมนะคะ หน้าวัดบ้านคลองธรรมนะคะจะมีซอยเข้ามาหน้าพ่อใหญ่แล้วเนาะ ก็อยู่ชัยนาทนี่ก็หลายบ่อนะคะที่เอามาติดตั้งเนาะ มาติดตั้งเองก็ได้หรือจะให้ทีมงานอยู่โรงงานให้ซูมาติดตั้งให้ก็ได้ถ้าซูมาติดตั้งให้ก็ราคาโรงงานจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นตัวน้อยซูก็จะบวกค่าน้ำมันเพิ่มนิดนึงเนาะตามระยะทางไกลๆนะคะ ถ้าไปซื้อเองก็จะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดเท่านั้นเองนะคะพี่น้องแล้วก็เอามาติดตั้งเองถ้ามั่นใจเจ้าของเนาะ ขอบคุณ FC นะคะที่เขามาติดตั้งติดตามรับฟังรับชมนะจ๊ะ